วิ่งมาตกสะดุด ต้องเจ็บปวด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Khanittha Channel ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนครับเนี่ย
เรามาที่
ตลาดใหม่
ตลาดใหม่ Green Village นะคะ
แถวไหนเอ่ย
ก็อยู่แถวๆนุดนุด นุดนุด นุดนุดนุด
นู้นนู้นอ่ะคือนู้นอะไร
เซอร์ไพรส์
อ๋อตึกช้างนี่เอง
อ่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะ
ตึกช้างนี่เอง
อยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะ เราจะมาลองตลาดใหม่กันดูนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีร้านค้าเท่าไหร่ อ่ามีคนเริ่มตั้งบ้างแล้วนะคะ อันนี้น่าสนใจจัง
<laughs>
อยู่ตรงข้ามร้านเรา ตั้งแล้ว เออของเรายังไม่ตั้งนะ ของเรายังรอก่อนครับ
ตอนนี้เราจะเป็นร้านสัญจรไปเลยครับ ตอนนี้เราจะ
หาตลาดใหม่ ลองตลาดใหม่ เพราะว่าเราก็เพิ่งจะเริ่มเนาะ ไม่ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ลองดูว่าตรงไหน work บ้างค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีบอกนะคะ ว่าในแต่ละวันเราไปไปที่ไหนบ้างนะคะ ช่วงเปิดตลาด จะช่วงเช้าหรือจะช่วงเย็นเราก็จะมีการ เอ่อ สวัสดีทุกคนว่าวันนี้เราเปิด เปิดตลาดนะ อะไรแบบนี้
เอ่อ เรายังไม่รู้นะครับเราจะ มีส่วนแล้วเปิดโอเพนแต่ว่า ตอนนี้รู้สึกสนุกกับการที่เอาเอาสินค้าออกไป ถึงมือลูกค้าเลย
อืม
ไม่รอลูกค้า walk เราจะเป็นการเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นรับประสบการณ์ใหม่ๆ
ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีโซนร้านอาหาร นั่งเล่นนั่งกินได้ ชิล
จะมีร้านอาหารมีดนตรีด้วยมั้ง เห็นว่าจะมีดนตรีด้วย
ๆมาได้เลยค่ะ สี่ เอ่อ ปิดเที่ยงคืน
อืม
ประมาณเที่ยงคืน ตรงนี้ก็จะมาเดินเล่นชิลๆกันนะคะ
อ่ะเราเราเราพามุฟไปดูโซนต่างๆโอ้ย
อื่นกันดีกว่า ใช่ แล้วก็มีหลายอย่างแหละ
ก็จะมีโซนร้านค้าต่างๆนะครับ
สองฝั่งนะคะ สองฝั่ง อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ Green Village
ถนน
ข้ามตึกช้างเลย
รัชรัชโยธินป่ะ
ใช่รัชโยธิน
เออตรงไปมอเกษตร ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ตรงไปก็เข้ารัชดา
อ๋อจาอ๋ออ๋อเกษตรฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นก็จะเป็นรัฐรัฐรัฐวิภา แยกข้ามไปจะเป็นรัฐวิภาจะไปเจอกับวิภาวดีรังสิต
ก็ใช่ไง มอ
ข้ามมาเนี่ย
มอเกษตรมอเกษตรฝั่งอ๋อแล้วจะจะโยธินมอเกษตรฝั่งนี้
มอเกษตรอยู่โน้นตรงใกล้มอ
อ๋อมอมอมอเกษตรไปอีกฝั่งครับมอเกษตรฝั่งนู้น เนี่ยมอเกษตรฝั่งเนี่ยไป
อยู่ต้องข้ามไป
อ่าเมเจอร์ครับ
ต้องไปอีกแยกหนึ่ง
ตรงข้ามเป็นเมเจอร์ เนี่ยเมเจอร์ฝั่งตรงข้าม
อ่ารถไฟรถไฟ
รถไฟ อ่าแล้วเมเจอร์ เมเจอร์รัชโยธินเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีใครมาเปิดเท่าไหร่ ยังเงียบอยู่ ก็น่าจะเปิดกันช่วง หัวค่ำแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเป็นลานกว้างเลย เดี๋ยวบรรยากาศตอนที่คนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปดูตอนที่คนเยอะๆดีกว่า เพราะตอนนี้คนกำลังเริ่มมาทยอยมา
โอเค
เราตั้งร้านเสร็จ
ครับนี่พามาชม ค่ำๆแล้วครับ หลังจากเปิดร้านแล้ว
ทำแล้วแล้วก็มีร้านค้าค่อนข้างเปิดหลายร้านแล้ว
ครับ
มุมนี้
ไปเดี๋ยวจะพาไปโซน โซนอาหารเนาะ
เสื้ออะไรน่ารักน่ารัก ฝาก ร้านอาหารก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีดนตรีให้ฟังด้วย เราไปดูด้านนอกกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรดู ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นลานเบียร์ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ชั้นบนชั้นบนต้นมงต้นไม้ น่านั่งมาก
ต้องพูดดังๆครับเราไม่มีไมค์
เออ น่านั่งมากเลย นั่งชิลๆเลย สวยเลย
อ๋อก็ซื้อซื้อฝั่งมากินฝั่งนี้ได้นี่นั่งชิล
บรรยากาศดี อ่า นั่งชิลได้นะคะ
นั่งชิลแล้วครับ
ดูรถคลาสสิกซะก่อน นี่ค่ะ ร้านดูรถรถคลาสสิก
รถวินเทจนะครับวินเทจ
รถวินเทจ สมชื่อ สถานที่ ห้องเก็บขวด
นี่เป็นวันวันวันอังคารนะครับ จะคึกคืน น่าจะวันเสาร์
อ่าฮะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทางเข้าที่เราเข้ามาใช่ไหมตรงนี้
ไม่ใช่ ทางเข้านะครับ
ฝั่งโน้นก็มีเป็นพวกเสื้อผ้าขายเหมือนกันนะ มีร้านยำน่ากินน่ากินด้วย
ที่เด็ดยำ
ไก่ทอดก็น่ากินไก่ทอดก็น่ากินด้วย
เมื่อกี้ไปซื้อแล้วที่ห้าสิบบาท
อ๋อเมื่อกี้ว่าร้านนี้ใช่ไหม
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อ อันนี้เป็นโซนด้านนอกแล้ว จะมีเสื้อผ้านะคะตรงนี้แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนู่น อันนู้นร้านพันธมิตรที่มีธง
ใช่ ร้านเฟอร์นิเจอร์มือสอง
อันนี้มาถือให้ โซนนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ
นี่เป็น บอกไว้วันอังคาร ที่สาม
อ่าฮะ
ของสัปดาห์หน่อยน้อย
เดี๋ยวเราไปดูร้านพันธมิตรกันดีกว่า ว่าเขาขายอะไร ร้านนี้ก็เป็นเครื่องประดับนะคะ สวยๆเลย ค่ะ เดี๋ยวโปรโมทให้นะคะ ให้ขายเสื้อนะคะ อ่า ร้านรองเท้า นะคะ หมวกกันน็อกก็มีนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าอีกทางหนึ่ง ตอนแรกเราเข้าทางนี้แหละ มีกระป๋องกระเป๋าน่ารักน่ารักนะคะ นี่มีตุ๊กตาด้วยร้านนี้นะคะ น่ารักน่ารักเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ร้านพันธมิตรเลยอะ ตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้เลย นี่ ขายกระเป๋าน่ารักนะคะ เสื้อ อืม จ้าเอ เดี๋ยวขอโปรโมทร้านให้นะคะนิดนึง นี่กำลังทาน อันนี้น่ารักเลย
นี่ร้านน้อง น้องคนนู้น
อ่า อ่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสื้อผ้า แล้วก็มีหมวกนะคะ น่ารักน่ารัก กระเป๋าก็น่ารักน่ารักนะคะ อ่า อ่า มา เดี๋ยวโปรโมทร้านให้นะครับ
ครับผมครับ
นี่เป็นร้าน อ่า รองเท้านะคะ น่ารักน่ารัก เสื้อสไตล์นี้
อันนี้ร้านถึงไหนเนี่ย พี่นัทครับพี่นัท โอ้เขาสองสองร้านอยู่ในห้องเลยเหรอ ร้านเดียวร้านเดียวพี่ นี่กับนี่
อ๋อ สองฝั่งนี้
อ๋อ
เออ กระเป๋าก็น่ารักน่ารักนะคะ นี่ แนววินเทจก็จะประมาณนี้นะ นี่เสื้อผ้าน่ารักทั้งนั้นเลย
ว่า
อ่า มีธงติดด้วย อ่า เชิญชวนนะคะ ใครที่อยู่ละแวกนี้นะคะ มาเดินเล่นกันได้นะคะ มาเดินกันได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ที่เราพาดู วันอื่นอาจจะมีคนเดินเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ คนก็ประมาณนี้ นี่ชุดชุดน่ารักน่ารัก
ตรงข้ามกับเมเจอร์เมเจอร์รัชโยธินนะครับ
อ่า อยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์จะโดนบังนะคะด้วยตึก <laughs> เลยมองไม่ค่อยเห็น อ่า เอาละเดี๋ยวเราก็จะกลับไปดูหน้าร้านเราดีกว่า ใครชอบเดินเล่นชิวๆนะคะ ค่ำคืน ไม่รีบไปไหนนะคะ
โอเค แล้วไปคลิปที่ตึกช้างกันดีกว่า
อ่า ฝั่งนี้จะเป็นตึกช้างค่ะ
เราเปิดเปิดตรงนี้เราปิดตรงนี้ดีกว่า
อ่าฮะ อ่า ปิดเลย ถ้างั้น
โอเคครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ ต่อตึกช้างครับ ลาที่ตึกช้างเลย
ลาที่ตึกช้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ